เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MookMick Gaming นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับ เป็นหวัดแล้วก็เจ็บคอมากๆเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยฝนตกหนักนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ตอนนี้เสียงก็กลับมาแล้วนะครับ แม้ว่าจะกลับมายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วนะครับ เอาละทุกคนวันนี้นะครับ คอนเทนต์ของวันนี้เนี่ยเราจะมาจัด tier list ของ Patch หนึ่งจุดสอง กัน ตัว Patch หนึ่งจุดสอง ยังไม่เข้านะ ตอนนี้ patch ที่ทุกคนกำลังเล่นอยู่เนี่ยจะเป็น patch หนึ่งจุดหนึ่ง แต่ว่าเราจะจัด tier list ของ หนึ่งจุดสอง กันนะครับ ก็ผมเกริ่นก่อนนะว่าการจัด tier list ของผมเนี่ยจะเน้นจากประสบการณ์ตรงส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ บวกกับความคิดเห็นของผมที่ไปฟังคนอื่นมาอีก เพราะฉะนั้นแล้ว tier list วันนี้เวลาจัดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงตามที่ทุกคนคาดไว้ ยังไงถ้าเกิดใครคิดเห็นต่างจากผมเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างนะครับ มันอาจจะมีข้อมูลที่ผมยังไม่รู้หรือว่าคนอื่นๆยังไม่รู้นะครับ ที่คุณอาจจะรู้ เพราะฉะนั้นแล้วการแชร์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆอ่ะเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เกริ่นมามากพอแล้ว เราเริ่มจากแก๊งเด็กนรกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกูแก้ tier แป๊บหนึ่ง มันจะมี tier S ใช่ไหม A B จริงๆผมว่าสาม tier นี้เป็น tier ที่มันโอเคเนาะ แล้วก็ tier C คราวนี้ tier D เนี่ยเราเราจะเพิ่มอะไรให้มัน special นิดนึง <laughs> Trash ไอ้สัตว์ <laughs> โอเค เรามาเริ่มจากสิ่งที่ง่ายกันก่อนนะครับ ก็คือเราเอาไอ้แก๊งเด็กนรกเนี่ยจัดก่อนนะครับ แม้ว่าเวรีน่าเนี่ยจะเป็นหนึ่งในแก๊งเด็กนรกก็จริงนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเวรีน่าเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับ เวรีน่าสามารถ buff เอ ที เค จาก Rejuvenating Set ก็ได้ แล้วยังสามารถที่จะ buff ตัวของ เอ ที เค จาก ulti แล้วก็ buff ตัวของ damage ธาตุนะครับ จากตัวของ Outro ได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครเนี่ยดีมากๆนะครับ ผมให้เป็น S tier แม้ว่ามันจะอยู่ในแก๊งเด็กนรกก็ตามครับ ตัวของวารีน่าเนี่ยผมเกลียดแค่ช่วงเดียวคือช่วงตอนที่มันออกมา เวลากูกดตู้ตัวละครที่มันเป็นตู้ limited อยู่อะ <laughs> นั่นคือเวลาเดียวที่ผมเกลียดวารีน่าแต่จริงๆวารีน่าเป็นลูกรักผมครับ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราเล่นไต่หอไปเรื่อยๆเนี่ย หรือว่าการใช้การเอาทีมเนี่ยไป world วารีน่าเนี่ยจะ boost damage ได้ค่อนข้างเยอะมากๆ คราวนี้ <laughs> member ของแก๊งเด็กนรกตัวที่สองนะครับ ตัวของอังน้องอังโกะเองเนี่ยผมบอกเลยว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่นเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูคลิปด้วยเพราะว่าน้องเนี่ยไม่ได้เป็นตัวที่อ่า popular ขนาดนั้นในเชิงของแบบการเล่น rotation หรือหรือว่าในเชิงของการไต่หอ แต่ว่าผมเนี่ยไป research มาไปดูไปดูคลิปของชางลี่กับน้องอังโกเนี่ยเล่นด้วยกันเนี่ย damage ค่อนข้างที่จะแรงมากๆ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าพูดตามตรงเพราะว่ามันจะมี Quick Swap ที่มันต้องสลับไปสลับมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดในเชิงของ damage เนี่ยมันเป็น A แทบจะเป็น S เลยด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเกิดคนที่สามารถที่จะเล่นเป็นแล้วก็เล่นถูก rotation นะ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเป็นตัวละครที่ น่าจะอยู่ใน rank A ก็คือ เล่นได้ไม่ยากนะครับ ก็คือหมายถึงว่าถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะเล่นได้ไม่ยาก แต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นแบบ จริงจัง gaming เล่นแบบว่าเฮ้ยเอา damage น้องสูงสุดเนี่ยนะครับอาจจะยากนิดนึง เพราะฉะนั้นแล้วจัดให้อยู่ใน tier A กันนะครับ member คนถัดไปนะครับสำหรับแก๊งเด็กนรกนะครับก็คือตัวของหลินหยางนะครับตัวของหลินหยางเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดเอาคนทั้งเซิร์ฟมาโหวตเนี่ยเป็นสมานฉันท์นะครับว่ามันเป็นตัวที่ trash <laughs> เป็นตัวที่ขยะมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับตัวของ ห้า ดาวที่มันเป็นตู้ Unlimited หรือว่าตู้ถาวรเนี่ยก็คือมันมันเป็นตัว damage ที่รีด damage ได้เหี้ยมากๆ คือ damage ก็น้อย Mobility ในการหลบก็ยากอีก เพราะว่าหน้าหน้าของหลิงหยางเนี่ยจะไปติดกับมอนยิ่งถ้าเกิดเป็นบอส monster เนี่ยหน้าของหลินหยางเนี่ยจะไปติดกับบอส monster อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้ว เป็นตัวที่มี damage ไม่ไม่ได้บอกว่าไม่มีนะ มันมี damage ครับ แต่ว่ามันเทียบเท่ากับตัว ห้า ดาวอื่นเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่าเล่นมันเลยครับ คืออย่างนี้ กรณีเดียวที่คุณจะเล่นหลิงหลิงหยางได้เนี่ย คือคุณต้องชอบตัวละครมากๆอะ get ไหมเพราะว่าหลิงหยางเนี่ย ถ้าจะเล่นอ่ะหนึ่งก็เล่นยากอยู่แล้วต้อง air combo แถมตัวของ damage ยันเสือกน้อยกว่าตัวละครตัวอื่น เพราะฉะนั้นแล้วไปเล่นตัวอื่นดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบดีไซน์ตัวละคร คุณรู้สึกว่าน้องน่ารัก สามารถเอามาเล่นได้ครับ แค่ damage มันจะน้อยกว่าตัวละครอื่นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นผมจะจัดเข้าใน tier trash นะ ถามว่าจริงๆรู้สึกว่ามัน รู้สึกว่าโหดกับน้องไปไหม คือกูไม่ชอบหน้ามัน โอเคนะ จบ ที่เรามาพูดต่อกันเลยดีกว่าครับ ตัว ห้า ดาวถาวรต่อ ตัวของคาวชาโร่เนี่ยผมบอกก่อนว่าค่อนข้างชอบตัวละครนะ ตอนที่ออกมาครั้งแรก แต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ย เหมือนตัวของคาวชาโร่เนี่ยถูก power creep จากตัวละครใหม่ๆอ่ะสำหรับใครที่ไม่เคยได้ยินคำว่า power creep power creep เนี่ยคือการที่ตัวละครใหม่เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมันเก่งกว่าตัวละครเก่าทำให้ตัวละครเก่าเนี่ยมันอ่อนลงโดยปริยาย อันนี้เขาจะเรียกว่า power creep เพราะฉะนั้นแล้วคาวชาโร่เนี่ยเป็นตัวละครที่ตอนแรกๆมาเนี่ยมันอยู่ใน tier A หรือ tier S เลยด้วยซ้ำแต่ว่าพอหลังๆมาเนี่ยพอตัวละครที่มันเป็นพอตัวละครที่มันเป็นตัวละครใหม่เนี่ยเข้ามา บวกกับการที่บอส ในตัวของ Tower เนี่ยมันตีรัวขึ้นตีถี่ขึ้นตีแรงขึ้นทำให้เราเนี่ยต้องหลบการโจมตีค่อนข้างเยอะ เลยทำให้ตัวของ combo คาวชาโร่เนี่ยนะครับเวลาเรากด ulti แล้วเราไปตีบอสเนี่ยมันจะต้องหลบค่อนข้างเยอะ แปลว่า damage ของคาชาโร่ ดี พี เอส เนี่ยมันก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับยิ่งตัวไหนที่เป็นบอสที่ตีรัวๆเนี่ยยิ่งต่ำลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วตัวของคาชาโร่เนี่ยผมให้อยู่ใน tier B พอ ก็คือ damage ดี damage ดีค่อนข้างไป A เลยแหละ B ถึง A เลยนะ มันอยู่มันอยู่ได้ทั้งคู่นะ ถ้าเกิดใครที่เล่น rotation ดีๆเนี่ยก็คือ A เลย แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นแบบไม่คิดมากเนี่ยผมมองว่ามันอยู่ใน B คือ damage single target ดี แต่ด้วยความที่ว่าบอสตอนนี้มันตีค่อนข้างรัวทำ damage ค่อนข้างรัว เพราะฉะนั้นแล้ว มันอาจจะเล่นยากนิดนึง อาจจะรีด damage ยากนิดนึง โอเค เรามาต่อกันที่ตัวถัดไปนะครับอ่า ห้า ดาวตัวถัดไปที่เป็นตัวของ ห้า ดาวถาวรนะก็คือตัวของ เจี้ยนซินนะครับ ตัวของเจี้ยนซินเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวละครที่ดีนะ ดีซะทุกอย่าง แต่ไม่มีอะไรที่โดดเด่นเลย สามารถรวบมอนก็ได้ สามารถสร้าง shield ก็ได้ สามารถที่จะ heal คุณก็ได้ สามารถ buff damage ให้ ulti ตัวละครถัดไปที่จะเข้ามาในสนามก็ได้นะครับ คือมันเป็นตัวละครที่ ครบเครื่องแต่ว่าไม่ได้เด่นสักเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จะเด่นแค่เรื่องเดียวคือการกรุ๊ปมอน ซึ่งส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้กรุ๊ปใหญ่ขนาดนั้น มันไม่เหมือนเวนติในเกมแบบเกนชิน get มาที่มันกรุ๊ปมอนทีเดียวแบบกรุ๊ปใหญ่ๆไปเลยอะแล้วก็รวบทีเดียวรวบแทบจะทั้งรวบแทบจะทั้ง floor ในใน tower อะแต่ว่าตัวของเจี้ยนซินเนี่ยมันรวบได้แค่แบบหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ floor อะ get ไหมรวบได้แค่แบบพื้นที่พื้นที่หนึ่งอะถ้าเกิดมอนไม่ได้กระจุกกันจริงๆอะก็จะรวบไม่ได้ ผมก็เลยให้ tier ของเจี้ยนซินเนี่ยอยู่ใน tier C นะครับเหตุผลเพราะว่า หนึ่ง รวบมอนก็ไม่ได้รวบเท่าเวนติที่มันแบบว่าเหมือน black hole ดูดแบบดูดไปเลยอะ get ไหม รวบรวบไม่ได้แรงขนาดนั้น รวบไม่ได้กว้างขนาดนั้น แถมตัวของ damage ที่ให้เนี่ยก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับหนำซ้ำเนี่ยตัวของ shield กับตัวของ healing ที่ตัวเจียนซิน provide เนี่ยมันต้องกด การโจมตีค้างแล้วก็ทำการไล่ลำเป็นระยะเวลาประมาณ หก วิซึ่งมันกิน field time นานมากๆทำให้ ดี พี เอส ของทั้งทีมเนี่ยตกลง เพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าตัวละครเนี่ยมันมันไม่ได้มีจุดที่ พูดไงดีอะตัวละครนี้มันไม่ได้มีจุดที่มันมันโดดเด่นเลยอะนอกจากการรวบ แล้วก็การรวบมันก็ยังรวบได้แค่แบบพื้นที่ที่มันแบบเล็กกว่าเวนติค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยรู้สึกว่า อืม อยู่ใน tier C อะกินเวลาเยอะ damage ก็ไม่ได้เยอะ แถมตัวของการรวบเนี่ยก็ยังรวบได้ไม่ไกลไม่กว้างอีกนะครับ แล้วก็ตัวของ ulti เนี่ยใช้ Energy ค่อนข้างเยอะสำหรับตัวผมนะ เอาจริงอะส่วนตัวชอบผมชอบเจี้ยนซินนะรักเจี้ยนซินมากคือ ถึงขั้นนี้ถึงขั้นที่บิวเจี้ยนซินเลยอะแต่ผมก็ยังรู้สึกว่า damage มันไม่เยอะอะไม่ไม่เยอะกับการคุ้มกันคุ้มกับการปั้นอะคือไปเล่นตัวอื่นดีกว่า คราวนี้เราพูดตัวของ ห้า ดาวตู้ถาวรเสร็จกันไปแล้วเนาะเรามาพูดถึง สี่ ดาวกันบ้างดีกว่านะครับ สี่ ดาวของเกมนี้นะครับก็คือตัวสีม่วงทั้งหมดตรงนี้เนาะ เรามาเริ่มจากอย่างหยางเลย อย่างหยางเนี่ยเป็นตัวละครที่รวบมอนก็ได้นะครับ เป็นตัวละครเริ่มต้นที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สามารถ regenerate ตัวของ อ่า energy ให้เพื่อนได้อีกด้วยนะครับ แต่ว่าการที่จะ regenerate energy ให้เพื่อนอะเพื่อนต้องอยู่ on field ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ สี่ถึงแปด วิ ผมจำไม่ได้น่าจะประมาณ สี่ วินะครับ แปลว่า rotation ในการเล่นแบบ quick swap เนี่ยอาจจะเล่นอย่างอย่างได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ อันนี้คือข้อจำกัดของอย่างอย่างนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเรื่องของ ulti แล้วก็เรื่องของ skill E ในการกรุ๊ปมอนเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับ มันเหมือนมินิเจียนซินอะ get ไหมมันเหมือนกับเจียนซิน แต่ว่าระยะแล้วก็แรงดูดเนี่ยจะน้อยกว่าเจียนซิน แต่มันก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ นะครับสำหรับของตัวละครของตัวสีดาว บวกกับมี damage ที่เยอะกว่าเจียนซิน ถ้าเกิดว่าคุณมีคุณปกแบบบท ซี สี่ ซี ห้า ซี หก นะครับ ตัวของหยางหยางเนี่ยจะเป็นตัวที่ให้มูลค่ากับทีมมากกว่าตัวของเจียนซิน เพราะมัน take ตัวของ field time น้อยกว่า อันนี้ส่วนตัวของผมนะ เรามาพูดถึงตัวละครตัวของต้านจินกันก่อนนะครับ ต้านจินเป็นตัวละคร damage ที่มี damage เยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆ เยอะแทบจะมากที่สุดในตัวของตัวละครสีดาวเลยอ่ายิ่งถ้าปลดกลุ่มดาวเยอะๆนะ ยิ่ง damage แรงมากๆนะครับ คราวนี้ต้านจินเนี่ยมันดีด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ดีมากกว่าของต้านจินเนี่ยคือตัวของ Outro ที่มันจะสามารถ buff damage ธาตุมืดให้แก่โรเวอร์เราได้นะครับ มันจะ buff damage ธาตุมืดนะครับประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ตอนกด Outro เนาะ แปลว่าถ้าเล่นกับตัวของอ่าตัวของโรเวอร์ที่เป็นธาตุมืด บวกกับ สอง ตัวละครเนี้ยโรเวอร์ธาตุมืดกับต้านจินเนี่ยมันสามารถใช้ตัวของ ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อ Crownless หรือ Dreamless นะ ไอตัว Echo ที่มันเป็นบอสผู้หญิงอะที่เวลากดแล้วมันจะฟันฟันฟันที่มัน take field time น้อยมากๆอะไอตัวนั้นแหละ คือเราสามารถที่จะกด ulti กดตัวนั้นแล้วสลับเป็นโรเวอร์กด ulti กดตัวนั้นแล้วสลับกลับมาเป็นด้านจิน คือ take field time น้อยมากๆ และ ดี พี เอส ในช่วงนั้นเนี่ยมันจะเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าต้านจินเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆ ถ้าเราจะเล่นกับตัวละครของโรเวอร์ธาตุมืดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะให้อยู่ที่ tier A นะครับ ผมมองว่าค่อนข้างดี ดีมากๆเลยแหละนะครับ take field time น้อย รีด damage ได้เยอะ ถ้าปลดกลุ่มดาวเยอะ damage เยอะขึ้นมาอีก แถม buff ตัวของ damage ธาตุมืดให้กับโรเวอร์ได้ ดีสุดๆนะครับสำหรับตัวของอัลโต้นะครับ เดี๋ยวขอวางไว้ก่อนนะ อัลโต้เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่เท่ เท่มาก คือเท่แบบกินขาดอะคือตอนแรกที่แบบเห็นตัวละครเนี่ยผมจะเล่น แต่ว่าพอไปอ่านตัวของ skill แล้วก็พวกตัวคูอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าตัวของอัลโต้ถ้าเกิดไม่ได้ปลดกลุ่มดาวอะมันไม่ได้แรงขนาดนั้น อืม ก็เลยก็เลยยังยังไม่ได้ปั้น แต่ผมมองว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าเงินเหลือ ถ้าเกิดว่าตัวของแบบหนังสืออัพเวลอะไรเงี้ยเหลือ ผมเล่นตัวละครนี้แน่นอนครับ เป็นตัวละครที่ดีไซน์เท่มาก แต่คราวนี้ถ้าเกิดมาพูดถึงเรื่องของ damage นะครับ damage อัลโต้เนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็ถ้าจะเล่นอัลโต้ให้ได้ damage เยอะเนี่ย เราควรจะเล่นอัลโต้แบบกดกระโดดแล้วยิงลงมา ซึ่งผมมองว่าเป็นการรีด damage ที่ดีนะ คือ practical แต่ว่ามันไม่ stylish get ไหมมันไม่ได้มีมันไม่ได้ดูเท่ ไม่ได้ดูเก๋ ก็เลยมองว่ามันเป็นตัวละครที่อยู่ประมาณ tier C ทำไมถึงผมถึงให้ tier C นะครับ damage ของตัวละครเองอะมีแต่ไม่แรงบวกกับตำแหน่งของอัลโต้เนี่ยเป็นตำแหน่ง Main ดี พี เอส ซึ่งตัวของ Outro ของอัลโต้เนี่ยมันเป็นการ buff damage ธาตุลมให้กับตัวละครตัวถัดไปเนาะนะครับเพราะฉะนั้นตัวของอัลโต้เนี่ยถ้าเล่นกับตัวของจียาเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะโอเค แต่อย่าลืมครับตัวของอัลโต้เนี่ยเป็น Main ดี พี เอส ที่สามารถ support ตัวของ Main ดี พี เอส อีกตัวได้ ซึ่งผมมองว่าการที่เราเล่นตัวของอัลโต้เนี่ยมาเป็น support ให้ตัวของจียาเนี่ยการเล่นตัว support อย่างเจียนซินนะครับหรือว่าตัวของมอร์ทิฟี่เนี่ยจะดีกว่า เพราะมันทำให้ตัวของ damage ของ ultimate ของจียาเนี่ยแรงขึ้น เพราะการเอามอร์ทิฟี่ไปคู่กับจียาเนี่ยจะถือว่าเป็น choice ที่ดีกว่า คราวนี้เรามาพูดถึงตัวละครถัดไปนะครับ ก็คือตัวของชิกเซียนะครับ ตัวของชิกเซียนะครับเป็นตัวละคร damage ดี พี เอส ธาตุไฟที่ ulti เนี่ยแรงมากๆ ulti ของชิกเซียนะครับเป็นการ burst damage ตัวละครเดี่ยวได้ดีมากๆ ยิ่งถ้าเกิดเราเล่นคู่กับตัวของชางลี่นะครับแล้วเราได้ buff ตัวของ damage ธาตุไฟ และ buff ตัวของ ulti เองเนี่ยตัวของชิกเซียเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แทบจะเป็น main super main ดี พี เอส เลยนะครับแทบจะเป็นตัวละคร ห้า ดาวได้เลยทีเดียว ยิ่งถ้าคุณปลดล็อกกลุ่มดาวเรื่อยๆนะชิกเซียมันคือตัวละคร ห้า ดาวเมื่อเล่นคู่กับชางลี่เลย เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่มีตัวของชางลี่เนี่ยผมจะให้มันอยู่ที่ประมาณ tier B แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นคู่กับชางลี่เนี่ยตัวของชิกเซียเนี่ยสามารถขึ้นไปเป็น tier A ได้เลยนะครับ damage ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ และถ้าเกิดเราเล่นตัวของชิกเซียเนี่ยสู้กับบอสที่เป็นบอสเดียวบอสตัวเดียวบอสเดียวๆเนี่ยนะครับยิ่ง damage ทวีคูณความแรงเข้าไปอีกนะครับคราวนี้มาพูดตัวของเถาฉี่กันบ้าง ตัวของเถาฉี่นะครับเป็นตัวละครที่เป็น sup กึ่งกึ่ง ดี พี เอส ในเวลาเดียวกัน คือเป็นตัวที่ให้ shield เพื่อนได้นะครับ แล้วก็ให้ healing เพื่อนได้ก็ได้ ให้ healing เพื่อนได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวของ condition ในการเล่นเถาฉี่เนี่ยมันค่อนข้างยาก เพราะทุกครั้งที่คุณ intro เถาฉี่เข้ามาเนี่ย แล้วคุณมี stack ผมจำชื่อไม่ได้ว่า stack มันชื่อว่าอะไรนะ แต่พอคุณ activate ตัวของ stack แล้วเนี่ย คุณจะต้องตีให้ครบ สาม ครั้งโดยห้ามหลบ แปลว่าถ้าเกิดว่าตัวของเถาฉี intro เข้ามาเนี่ย แล้วคุณไม่สามารถที่จะตีครบ สาม ครั้งได้ เพื่อเก็บ stack ให้ครบเนี่ยนะครับ คุณก็จะสูญเสียมูลค่าของเกราะเถาฉีไปเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้มันเป็น condition ที่มันเล่นค่อนข้างยาก เพราะมันไม่ให้ตัวของตัวละครคุณเนี่ยหลบเลย แปลว่าคุณ take damage ตรงๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เล่นยาก แม้ว่าตัวของตัวละครเถาชีเองเนี่ยจะมี outro ที่สามารถเพิ่มตัวของ skill damage ได้ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ซึ่งมันมันถือว่าเพิ่มเยอะนะ แต่ว่าตัวของการเก็บ Concerto Energy ของตัวของเถาชีเนี่ย ผมมองว่าก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ แปลว่าคุณต้องใช้เถาชีเนี่ยเล่น on field เป็นเวลาค่อนข้างเยอะ ถ้าคุณไม่มีตัวของดาบที่มันชื่อว่า Discord อะนะ ก็เลยมองว่าตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นยากนะครับ เล่นยากด้วย แล้วก็ใช้เวลา on ใช้เวลา on field ค่อนข้างเยอะ ที่จะเก็บให้ stack เต็มเพื่อไป boost ตัวของ skill damage ก็เลยมองว่าอยู่ใน tier rank สี่ ผมมองว่าตัวละครมันจะมีข้อเสียพอๆกับเจียนซีนะครับ ก็คือว่าเป็นตัวที่มี utility ค่อนข้างดี แต่ว่า take field time ค่อนข้างเยอะไปหน่อยทำให้ทำให้ ดี พี เอส ใน rotation นะครับมันน้อยลง ก็เลยคิดว่าเป็นตัวที่ละครเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับตัวของ เฮีย Mortefi นะครับ ผมมองว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ทำ damage off field ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ได้แย่ไม่ได้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีตัวของกลุ่มดาว ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นกลุ่มดาวที่ สี่ มั้งที่มันจะทำให้ duration ของ ulti Mortefi เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ แปด วิ ตัวนี้จะทำให้ Mortefi เนี่ยมี ดี พี เอส มากขึ้น สามสิ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ความแรงของ ulti มอร์เดฟี่อะครับมันไม่ได้เยอะมากถ้าเราเทียบกับตัวของ Main ดี พี เอส ยิ่งถ้าเป็น Main ดี พี เอส ที่มันเป็น ห้า ดาวเนี่ยยิ่งเทียบไม่ติดเลย แต่ว่าข้อดีอีกข้อหนึ่งของ Mortefi ครับ นอกจากที่จะทำ damage นอกสนามแล้วเนี่ย มันยังสามารถที่จะ buff ตัวของความแรงของการชาร์จโจมตีได้อีกด้วย ซึ่งมันดีมากๆสำหรับจีหยาน เพราะ ulti ของจีหยานนะครับ เมื่อเวลาเรากดตัวของ ulti จีหยาน damage ทั้งหมดที่มาจาก ulti จีหยานจะนับเป็น damage การชาร์จ attack ทั้งหมด แปลว่าตัวของมอร์ดิฟี่เองเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เกิดมาเพื่อคู่กับจีหยานโดยเฉพาะนะครับ เมื่อมอร์ดิฟี่กด ulti เสร็จเนี่ย Concerto Energy เต็มเสร็จเนี่ยนะครับให้สลับตัวไปตัวของจีหยาน และจีหยานเนี่ยจะได้รับ buff ของมอร์ดิฟี่บวกกับจะได้รับตัวของ ultimate ของมอร์ดิฟี่ที่จะที่จะเป็นการทำ damage นอกสนาม จะได้ damage จาก สาม ที่เลยก็คือ damage ของ ulti จีหยานเอง damage ulti ของมอร์ดิฟี่และแถมยังได้ damage ulti buff จากตัวของมอร์ดิฟี่ให้ตัวของ ulti จีหยานอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมอร์ดิฟี่เนี่ยเป็นตัวที่อยู่ประมาณ tier B ถ้าเกิดเราเล่นกับตัวละครตัวอื่น แต่ตัวของมอร์ดิฟี่เนี่ยจะเป็นตัวละคร tier A เลยหรือ tier S เลยนะครับ เมื่อเราเล่นกับตัวละครของจีหยานนะครับ เพราะฉะนั้นตัวของมอร์ดิฟี่เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่คุ้มค่ามากๆที่จะบิวนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดใครมีจีหยาน คุณจะต้องบิวมอร์ดิฟี่เท่านั้นนะครับ ต้องบิวไม่บิวถือว่าผิด โอเคสำหรับตัวละครถัดไปนะครับ เราจะมาดูคุณลุงหมัดไวอากรากันนะครับ คุณลุงยุนวูเนี่ยเป็นตัวละครที่ปกติแล้วเนี่ยผมจะให้อยู่ที่ tier C มันจะเหมือนตัวของเทาชีเลยก็คือ หนึ่ง เป็นตัวละครที่กิน field time ค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดคุณต้องการเลี้ยง Concerto Energy นะเอ่อแล้วก็ตัวของ damage ที่มันเป็น damage off field เนี่ย มันไม่ได้ให้ damage เยอะขนาดนั้น แล้วก็ถ้าเกิดคุณจะเล่นตัวของยนบูเป็น main ดี พี เอส เนี่ย คุณจะต้องทำของเยอะมากๆ แล้วก็ damage เนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าคุณไม่ได้ปลดดาวตัวละครกลุ่มนี้เยอะ เพราะฉะนั้นตัวละครของยนวูครับ จริง ๆ แล้วเป็น tier C คือถือว่าไม่ได้ดีเลยนะครับ damage ก็ไม่ได้เยอะ ถ้าจะเล่นเป็น main ดี พี เอส นะครับ ของต้องถึง ของต้องถึงไม่พอต้องปลดกลุ่มดาวอีกนะครับ damage off field ไม่ได้แรงขนาดนั้น Concerto Energy เนี่ยใช้ค่อนข้างเยอะกว่าที่เราจะสลับตัวละครตัวอื่นมาเล่นได้ เพื่อได้ buff ตัวของเวนยุนวู เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครยุนวูเป็นตัวละครที่ไม่ได้ดีขนาดนั้น เหตุผลเดียวที่ยุนวูดีใน patch เนี้ยก็คือการมาของจินซี่นะครับ จินซี่เนี่ยต้องการตัวละครที่สามารถทำ damage นอกสนามได้ เพื่อที่จะเก็บ stack ตัวของ stack มังกรกรีดของจินซี่ เพราะฉะนั้นแล้วเหตุผลเนี้ยมันเลยทำให้ตัวของยุนวูเนี่ยหุ้นขึ้น พอยุนวูเนี่ยสามารถทำ damage นอกสนามได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจะไม่มี downtime เลย คุณคุณมาตั้งในตัวประหลัดขิกไฟฟ้าใช่ไหมตั้งเสร็จปุ๊บคุณสามารถสลับตัวไปจินซี่ต่อได้เลยนะครับ take field time น้อยมากๆ แล้วก็ยังสามารถที่จะมี uptime ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวของทุ่นหำเรืองแสงอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครตัวนี้นะครับผมจะให้อยู่ใน tier B ถ้าคุณมีตัวของจินซี่นะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นทีมของจินซี่นะครับตัวละครนี้จะอยู่ที่ tier C ทันที แม้ว่าตัวละครนี้จะเป็นตัวที่ damage ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผมบอกเลยว่าตัวละครยุ่นวูเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นแล้วมันมากนะครับ พวกแอนิเมชันการเตะ พวกแอนิเมชันแบบ stagger ที่ทำให้บอสเนี่ยล้มง่ายขึ้นเนี่ยมันมีประโยชน์และมันมันมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่มีย่วนวูหรือยังไม่ได้เล่นย่วนวูนะครับ แล้วคุณมีจินซี่นะครับ ให้คุณบิลยนวูเลยครับ มันสนุกมาก ๆ เวลาเล่นคู่กับจินซีนะครับ stack เต็มแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา โอเคครับ สี่ ดาวตัวถัดไปนะครับ ก็คือตัวของไปจือนะครับ ไปจือเนี่ยมันคือตัวของเวลีน่าสี่ดาวครับ สิ่งที่เวลีน่าทำได้นะครับ ไปจือทำได้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเกรด drop ลงมาโอเคไหมเป็นตัวที่ heal ก็ได้ buff เอ ที เค เพื่อนก็ได้ buff ตัวของ damage ธาตุเพื่อนก็ได้ทำได้ทุกอย่างที่เวลีน่าทำได้ แต่ว่าจะทำแบบเกรดน้อยลงมา เพราะมันเป็นตัวสี่ดาว get ปะตัวนี้ผมไม่พูดอะไรมากแล้วกัน เป็นตัวละครที่ดี overall นะครับสำหรับใครที่ไต่หอนะครับไต่ tower แล้วก็ใช้เวลีน่ากับทีมหลักทีม A แล้วเนี่ยนะครับสำหรับทีม B นะครับใช้สามารถใช้ตัวของไปจือได้ซานหัวครับตัวละครตัวถัดไปที่เป็นตัวละครที่ buff ตัวของ damage การโจมตีปกติได้ จะเล่น Quick Swap ก็ได้นะครับ ตัวละครตัวนี้ถือว่า Utility ค่อนข้างดีนะครับ ผมมองว่าตัวของซานหัวเนี่ย อุ้ย จะพูดยังไงดี อยากให้ A อ่ะ ผมให้ A แล้วกัน ตัวละครของซานหัวเนี่ยหนึ่งเลยคือชอบดีไซน์มาก ดีไซน์ตัวละครสวยมาก แต่ว่านอกจากดีไซน์แล้วเนี่ย ตัวละครนี้ยังมี damage burst ที่ค่อนข้างดีนะครับ ตัวของ skill E แล้วก็ตัวของ ulti ของซานหัวเนี่ยสามารถทำ damage ได้ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น เลยในในในครั้งเดียวนะ แบบกด E กด ulti ชาร์จโจมตีทีนึงเนี่ย ประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ได้เลยนะครับ ถ้าคุณเล่นแบบ buff ดีๆ damage เยอะมากๆ แถมคุณยังสามารถเล่น Quick Swap ได้อีกด้วย ก็คือสลับไปสลับมานะครับ มี uptime ของ ulti และตัวของ skill E เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ แปลว่าการที่เราเล่น rotation สั้นๆเนี่ยแล้ววนมาตัวของซานหัวเนี่ยมัน skill และ ulti เนี่ยมันจะสามารถขึ้นมาได้ทันตอนที่เราจะใช้ครั้งถัดไปนะครับ แถมยังสามารถ buff ตัวของ damage การโจมตีปกติได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าตัวของซานหัวเนี่ยเป็นตัว sub ดี พี เอส ที่ดีมาก คือ damage แรง uptime ขึ้นมาค่อนข้างไวนะครับ แถมยังสามารถ buff การโจมตีปกติของตัวละครที่มาถัดไปหลังจากตัวของ Outro เนี่ยได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครนี้ค่อนข้างดี คราวนี้เรามาดูตัวละคร ห้า ดาวอย่างตัวของโรเวอร์กันบ้างนะครับ ก็ผมขอใช้เป็นตัวละครผู้ชายเนาะ มันมีมันมีตั้ง สี่ ตัว ผมใช้แค่ผู้ชายแล้วกัน สำหรับตัวละครโรเวอร์นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือตัวของโรเวอร์ธาตุมืดเนี่ยจะเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างแรงมากๆนะครับ เนื่องจากว่าตัวของ ulti ของโรเวอร์ธาตุมืดเนี่ยมีตัวคูณที่แรงมากๆนะครับพันกว่าเปอร์เซ็นต์ burst ทีหนึ่งเนี่ยเป็นแสนนะครับ แถมยังมีตัวของ Dreamless นะครับที่เป็น Echo ที่สามารถที่จะ Quick Swap คือกดปุ๊บ Quick Swap ไปตัวอื่นได้นะครับ พอเล่นคู่กับด้านจินนะครับ เป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นไม่อธิบายเยอะครับ tier A เอ่อแม้ว่าผมจะมองว่าเอาจริงส่วนตัวโรเวอร์ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่าหนึ่งเลยตัวละครดีไซน์มันไม่เท่เท่าตัวละคร ห้า ดาวที่มันไม่ใช่ตู้ถาวร ซึ่งมันก็ถูกต้องอยู่แล้ว เพราะว่าเกมเนี่ยต้องการจะขายตัวละครที่มันเป็นตู้ limited get ไหมเพราะฉะนั้นแล้วตัวของโรเวอร์เขาก็คงไม่ดีไซน์ให้มันสวยกว่าตู้ limited คราวนี้ตัวของ damage เนี่ยถือว่าแรงมาก แรงแรงแบบแรงมากๆจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้อยู่ใน tier A แม้ว่าผมจะไม่ชอบก็ตาม คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นโลเวอร์ธาตุแสงเนี่ย damage เนี่ยมันจะต่ำกว่าโลเวอร์ธาตุมืด แต่ไม่ได้ต่ำกว่าเยอะมากนะ ต่ำกว่าอาจจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าตัวของโลเวอร์ธาตุแสงเนี่ยมันสามารถทำ damage ได้เยอะขึ้นแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเราสามารถที่จะปลดกลุ่มดาวนะครับ จากการที่เราเนี่ยสะสมตัวของระฆังที่มันอยู่ในเมืองใหม่อะตัวของตัวตัวของเมืองชังลี่นะครับ ถ้าเราเก็บตัวของระฆังเนี่ยได้ครบนะครับ เราสามารถไปแลกเพื่ออเพิ่มกลุ่มดาวให้กับตัวของโลเวอร์ธาตุแสงได้นะครับ ซึ่งมันทำให้ตัวของ damage โลเวอร์ธาตุแสงเนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ก็อาจจะยังไม่เท่าตัวของโลเวอร์ธาตุมืดนะ คราวนี้เรามาพูดถึงจีหยานนะครับสำหรับจีหยานเนี่ยหลายๆคนหลายๆช่องที่ผมเห็นเนี่ยเขาจะให้จีหยานอยู่ tier A แต่สำหรับผมผมให้อยู่ tier S นะครับ ฟังเหตุผลผมนะ คือหนึ่งเนี่ยตัวของจีหยานเนี่ยเล่นง่ายเล่นง่ายมากๆ คือสำหรับใครที่มาเป็นมือใหม่เนี่ย คุณแค่กด E แล้วกด ulti แล้วคุณกดตีรัวๆ แค่นั้นเกมก็จบแล้วอะนะครับ เพราะฉะนั้นจีหยานเนี่ยถือถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมาก damage แรง มีการรวบมอนในตัว เวลาคุณเอาจีหยานไปเล่นตัวของเวลาคุณเอาจีหยานไปเล่นตัวของ tower เนี่ย คุณกด ulti ปุ๊บ มอนทุกตัว ถ้าที่ไม่ใช่บอสนะ มันสามารถถูกรวบแล้วดูดมากลางตัวของ ulti ของคุณได้เรื่อยๆอะนะครับ ไม่มีวันหมด และ damage แรงอีก แล้วตัวของ rotation ของ ulti เนี่ยตัวของ up uptime หรือ cooldown มันอะมันไม่ได้นานมาก เพราะฉะนั้นแล้ว uptime เนี่ยค่อนข้างไวนะครับ damage แรงรวบได้เล่นง่าย แถมจริงๆอ่ะเวลาเราเล่น World อ่ะมันจะมีตัวของ skill E ที่สามารถที่จะพุ่งไปข้างหน้านะครับทำให้เวลาเล่น World เนี่ยมันสามารถเดินทางได้ไวอีกด้วยนะครับ ยิ่งพวก Air Combo อะไรเงี้ยยิ่งเวลาเราจะต้องการไต่พื้นที่สูงๆเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ combo กระโดด jump แล้วก็กด E เพื่อพุ่งไปในที่ไกลๆได้ที่สูงๆได้ ตัวละครตัวนี้น่าเปิดมากๆ แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่ว่าณณตอนนี้คือถือว่าเป็นตัวละครที่เป็น top tier ของผมเลย ถัดมาครับตัวละครหยินหลินนะครับ ตู้ถัดไปที่มาเนาะหยินหลินเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละคร tier S เลยนะครับ เหตุผลเพราะว่า หนึ่ง สามารถทำ damage นอกสนามได้ค่อนข้างเยอะ กับมอนที่ค่อนข้างหลายตัวมากๆ ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยยังไม่มีจำกัดด้วยนะว่ามอนเนี่ยสามอนที่ติด mark เนี่ยสามารถ max ได้สุดกี่ตัว แปลว่าจริงๆเราสามารถ mark มอนในหลาย ๆ ตัวได้ในระยะเวลาเดียวกันนะครับ เก็บตัวของ Concerto Energy ไว เก็บตัวของ Energy Ulti ไวอีก แถมสามารถ Build Vortex Circuit ได้ไวอีก ใช้เวลา Fill Time น้อยนะครับ ulti แรง มี damage นอกสนามที่แรง และยังสามารถ buff damage ulti ของตัวละครถัดไปได้อีก ตัวละครนี้นะครับยินหลินเป็นตัวละครที่ครบเครื่องมาก ๆ นะครับ เป็นตัวละคร sub ดี พี เอส ที่ดีที่สุดณตอนนี้นะ patch หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหยินหลินเกิดการ rerun อีกรอบนะครับ ตัวละครนี้เป็น must pull ครับ คุณต้องเอาตัวละครตัวนี้ให้ได้นะครับเรามาพูดถึงตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปคือตัวของจินซี่นะครับ จินซี่ไม่พูดอะไรเยอะครับ เล่นง่าย ดี แรง แรงแบบแรงทะลุนรกอะแรงแบบยิงทีหนึ่งเป็นแสนนะแสนสองแสนนะครับ ไม่เกินจริง จินซี่ทำได้ ซี ศูนย์ ไม่ต้องมีอาวุธประจำตัวก็ทำได้ แรงมากๆครับ ไม่พูดอะไรไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยตัวนี้ ตัวของชังลี่อ่าจริงๆแล้วชังลี่อยู่ระหว่าง A กับ S นะ อยู่ที่ว่าคนเล่นเนี่ยเข้าใจตัวละครเราก็สามารถเล่นได้ขนาดไหน แต่ผมจะให้อยู่ tier S นะครับ เพราะว่า หนึ่ง เลย เล่นสนุกมากๆนะครับ damage แรงมากๆ ถึงแม้ว่ามันจะอาจถึงแม้ว่าตัวของชางลี่เนี่ย damage อาจจะไม่เทียบเท่าตัวของ damage ตัวของจินซี่ในการ burst นะ แต่ overall ทีม damage เนี่ยตัวของชางลี่เนี่ยเยอะกว่าตัวของจินซี่นะครับ เนื่องจากว่ามันสามารถ buff damage ธาตุไฟ และ ulti ของตัวละครที่มันเป็นตัวละครเพื่อนร่วมทีมได้อีก เพราะฉะนั้นตัวของ damage overall ดี พี เอส เนี่ยชางลี่เยอะกว่าจินซี่ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเล่นเป็นทีมและถูก rotation ตัวละครนี้ดีเยี่ยมครับ ดีไซน์ตัวละครเก๋ damage แรง คอนเซปต์ดี buff ตัวละครให้เพื่อนได้นะครับ แล้วก็เล่น Quick Swap สนุกมากๆนะครับ Overall เนี่ยนะครับ ทุกอย่างดีหมดสำหรับตัวของชังลี่ เพราะฉะนั้นผมให้ S ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครทั้งหมดณ patch หนึ่งจุดหนึ่ง แล้ว คราวนี้มันจะมีตัวละคร สอง ตัวใหม่ อย่างเช่นตัวของเสียงลี่เหยานะครับ กับตัวของเจ้อจือที่จะมานะ ข้อมูลอาจจะยังออกมาไม่หมด แต่ว่าผมจะทำการเดากันละกันว่า สอง ตัวละครนี้นะครับ มันจะอยู่ใน tier ไหนตอนที่ patch หนึ่งจุดสอง เข้านะ ผมมองว่าตัวละครอย่างตัวของเสียงลี่เหยาเนี่ย เนื่องจากมันเป็นตัวละครตัวละครฟรี บวกกับมันเป็นตัวละคร gauntlet ที่ใช้อาวุธเนี่ยระยะประชิดนะครับ ซึ่งมันอาจจะต้องตีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอาจจะต้องวิ่งไปหามอน อาจจะไม่เก่งกับมอนหมู่มากสักเท่าไหร่นะครับ ผมเลยมองว่าให้ tier A นะครับ ผมมองว่า damage ตัวละครตัวนี้น่าจะดีมากๆ แต่ว่า damage เอ โอ อี เนี่ยมองว่าน่าจะดีกว่าตัวของตัวของคาชาโลนะครับ เนื่องจากคาชาโลเนี่ยจะเป็น damage ดี พี เอส ที่เก่งกับมอนตัวเดียว แต่เสียงลี่เหยาเนี่ยจากที่ผมดูตัวของ skill แล้วก็ ultimate เนี่ยมันจะดีกับมอนหมู่มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมมองว่านอกจาก skill แล้วก็นอกจาก ulti เนี่ยตัวของ Movement หรือว่าตัวของ Attack Animation เนี่ยมันจะต้องเป็นการต่อยหน้ามอนอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าแม้ว่าตัวละครเนี้ยจะมีตัวของ เอ โอ อี มาช่วย แต่ว่า damage ส่วนใหญ่ที่จะมาเนี่ยจากการโจมตีปกติเนี่ยจะไม่ได้เป็น เอ โอ อี ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าตัวละครตัวนี้นะครับจะอยู่ใน Tier A คราวนี้มาพูดตัวของตัวละครเจ้อจือนะครับ ถ้าเกิดว่าข่าวที่ผมได้ยินเนี่ยมันเป็นจริงเนี่ยตัวของเจ้อจือเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มี damage นอกสนาม อ่าค่อนข้างเยอะจะคล้ายๆตัวของมอร์เทฟี่แต่เป็นตัวละคร ห้า ดาวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดในเคสเคสนั้นเนี่ยเป็นจริงผมมองว่าตัวของเจ้อจือเนี่ยจะอยู่ใน tier S ได้เลย เพราะว่าเป็นตัวละคร damage นอกสนามไม่กี่ตัวนะครับ ผมมองว่า sub ดี พี เอส ที่ทำ damage นอกสนามในเกมเนี้ยนะครับ ที่เป็นตัวละคร ห้า ดาวเนี่ยแล้ว damage ค่อนข้างดีเนี่ยมีแค่ สอง ตัวครับ ก็คือตัวของยินหลิน แล้วก็ตัวของเจ้อจือเท่านั้นนะครับ ตัวของมอร์ดิฟี่เนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นสี่ดาวเนี่ย damage หรือว่าตัวของอรรถประโยชน์เนี่ยมันอาจจะไม่เข้าตัวของยินหลิน หรือตัวของเจ้อจือสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยมองว่าการที่เขาปล่อยเจ้อจือออกมาเป็น sub ดี พี เอส ที่ทำ damage นอกสนามได้เนี่ยผมมองว่าตัวของ damage นอกสนามเนี่ยก็จะต้อง consistent พอควร ก็จะต้องดีพอควรนะครับ สามารถทำ damage ได้เยอะและถี่พอควร ก็เลยให้ไปอยู่ tier S และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดในการจัด tier Patch หนึ่งจุดสอง นะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างครับ คิดว่ามีตัวไหนที่ควรจะขึ้นไปมากกว่านี้ไหม หรือว่าตัวไหนเนี่ยควรจะจัดมันลงมามากกว่านี้ สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับใครก็ตามที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดตัวของคอนเทนต์ของผมนะครับ ยังไงวันนี้นะครับหากมีข้อมูลผิดพลาดประการไหนผมก็ต้องขออภัยด้วยครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ